ครับผม สวัสดีครับผมจะมานำเสนอแผนสรุปผลงานครึ่งปีนะครับของปี 2566 นะครับผม ดูจากสไลด์นะครับผม อันนี้จากแผนประจำปี แผนสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขสกลนครร่าง 2564 ถึง 2568 นะครับผมก็จะมี ประเด็นยุทธที่ได้รับผิดชอบมอบหมายคือจะมีอยู่ 1 ประเด็นนะครับผม ประเด็นยุทธที่ 3 นะครับผมเป็นการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เป้าประสงค์คือบริการให้ทันสมัยและประทับใจนะครับผมส่วนกลยุทธ์คือปรับปรุงฐานข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน พัฒนาระบบ สู่ระบบดิจิตอลนะครับผมแล้วก็ข่าวสารที่ทันสมัย ก็จะได้รับตัวชี้วัดมาทั้งหมดอยู่แล้วครับผมอันนี้คือรวมตัวชี้วัด ในแผนก เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับรวมทั้งหมดคือ 8 ตัวนะครับผมตัวนี้จะมาสรุป ตัวชี้วัดทั้งหมดนะครับผมซึ่งตัวในปีนี้นะครับจะพิเศษหน่อยคือในตัวชี้วัดแต่ละตัวจะแบ่งผู้รับผิดชอบรายบุคคลนะครับผมก็จะมีชื่อของผู้รับผิดชอบอยู่ด้านหลังนะครับยกตัวอย่างคือจะมี แต่ละ ฝ่ายมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมยกตัวอย่างฝ่าย ทะเบียนแล้วก็ ฝ่ายธุรการฝ่ายบริหารครับผมเข้ามาแล้วก็ฝ่ายการเงินก็จะเข้ามาดูแล ในของตัวชี้วัดแต่ละตัวนะครับผมแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็กำกับดูแลโดย หัวหน้ากลุ่มงานครับผมตัวนี้นะครับผม เริ่มนะครับก็ขอแนะนำเป็น PowerPoint นำเสนอนะครับสรุปผลครึ่งปีนะครับผม สรุปผลปฏิบัติงานครึ่งปี แผนยุทธศาสตร์ 2566 นะครับผมของฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับผมก็ นำเสนอเลยนะครับผมในฝ่ายก็จะมีบุคลากรอยู่ 2 คนนะครับผมก็จะมีแยกฝ่ายคือฝ่ายพัฒนาระบบสหกรณ์หลักภายในนะครับผมก็จะมี ทำหน้าที่อะไรบ้างคือสร้างเครื่องมือและพัฒนา การบริการตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายนะครับผมแล้วก็สนับสนุน ระบบ ของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับให้เจ้าหน้าที่ สามารถศึกษาเรียนรู้แล้วก็ นำรูปแบบต่างๆมานำเสนอให้เจ้าที่นะครับอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายประชาสัมพันธ์บันทึกภาพ วิดีโอ คือน้องมอสนะครับตัวนี้ จะบันทึกภาพวิดีโอกิจกรรมต่างๆข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆลงผ่านระบบออนไลน์นะครับผมแล้วก็ออกแบบดีไซน์สำหรับประชาสัมพันธ์ข่าวสารกิจกรรมต่างๆออกแบบดีไซน์สื่อสำหรับประชาสัมพันธ์ข่าวสารและกิจกรรมของสหกรณ์ทุกกิจกรรมนะครับผม ต่อมาครับผมตัวชี้วัดที่ได้รับมอบหมายทั้งหมด 9 ตัวนะครับก็จะมีรายละเอียด ตามนี้นะครับผมจะอธิบายเป็นทีละข้อเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น หัวข้อหัวใจหลักนะครับผมก็จะมีตามนี้ครับ เริ่มจากประเด็นยุทธไอหัวตัวชี้วัดตัวแรกเลยนะครับผมปรับปรุงระบบฐานข้อมูล เงินกู้ฉุกเฉินสามัญพิเศษ จำนวน 3 ระบบนะครับผมตัวนี้ผลปฏิบัติงานในเดือนมกราถึงมิถุนายนนะครับผมก็ได้ทำการปรับปรุงระบบทั้ง 3 ระบบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ รายละเอียดจะอยู่ที่ผลงานหน้าถัดไปนะครับผม สิ่งที่ทำได้ดีคือออกแบบแผนโปรแกรมถูกต้องครบถ้วนแจ้งโปรแกรมเมอร์ให้ปรับปรุงฐานข้อมูล แล้วก็ทดสอบปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลทดสอบระบบนะครับผม ตัวชี้วัดที่ 2 คือ100%ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการผ่านการอบรมโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ อันนี้คือหลักสูตร โปรแกรม Office Excel PowerPoint แล้วก็ Photoshop นะครับขั้นสูงนะครับผม ตัวนี้ในผลในการในเดือนมกราถึงมิถุนายนนะครับผมมีการ สำรวจความต้องการของเจ้าหน้าที่นะครับผลนะครับผมสำรวจความต้องการของเจ้าหน้าที่ ว่าอยาก เรียนหลักสูตรไหน แล้วก็พอสรุปออกมาเสร็จ แล้วก็ทำเป็นสื่อการสอนออนไลน์นะครับผมคือทางฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้ไปศึกษาแล้วก็อัดวิดีโอทำเป็นคลิปนะครับผมแล้วก็ลงในระบบ YouTube นะครับ แล้วก็ให้แต่ละฝ่ายสามารถเข้ามาศึกษาผ่านระบบออนไลน์ได้ครับผมแล้วก็มีตัว post test pre test post test การทดสอบว่า เจ้าหน้าที่ผ่านขั้นตอนการประเมินวิชา สื่อการสอนตัวนี้ไหมนะครับผมก็ประเมินผ่าน Google Form นะครับผมแล้วก็สรุปเป็นคะแนนออกมานะครับผมตัวนี้ก็ปฏิบัติปล่อยออกไปแล้ว8คลิปนะครับผมก็ 8 หลักสูตร 8 ตัวนะครับ ตัวนี้จะปล่อยออกไปเรื่อยๆนะครับ ตามฝ่ายที่เขาต้องการนะครับผม ก็ถ้าสรุปผลปฏิบัติงานก็ตอนนี้ก็ให้ไป 60 60% ครับผมตอนนี้ สิ่งที่ทำได้ดีคือ ศึกษาข้อมูลให้เตรียมข้อมูลแล้วก็อัดคลิปวิดีโอสอนการใช้โปรแกรมสำเร็จรูป ตัวนี้จะเป็น สิ่งที่ สอนแค่ครั้งเดียวครับ แล้วก็จะอยู่กับเราไปตลอดครับ ถ้ามีเจ้าที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็ให้เจ้าที่เข้ามาศึกษาผ่านคลิปวิดีโอตรงนี้ได้เลยครับ หรือว่าสมาชิกอาจจะอยากศึกษาก็สามารถปล่อยออกให้สมาชิกได้ศึกษาได้ครับผม ก็อันนี้ก็เป็นช่องทางที่ศึกษาครับ YouTube ที่ผลการปฏิบัติงานที่ สอนนะครับ ก็จะมีอยู่ 8 EP นะครับผมก็นำเสนอออกมาครับผม อันนี้ก็รายละเอียดก็หลักสูตรแรกครับ หลักสูตรการพัฒนา Word Excel PowerPoint ตอนนี้ครับผมก็สอนการใช้ แล้วก็สอนการ พัฒนาไอตัวขั้นสูงนะครับผมตัวหาข้อมูลใส่สูตรต่างๆนะครับผมก็หาข้อมูลวันเดือนปีเกิดของสมาชิกอายุสมาชิกอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็สอนการ ใช้ฐานข้อมูลของสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพนะครับผม ต่อมาตัวชี้วัดที่ 3 คือพัฒนาแอป mobile เพื่อรองรับระบบสหกรณ์จำนวน 1 ระบบนะครับผมตัวนี้ ผลดำเนินงานก็ พัฒนา ได้ 80% นะครับอยู่ระหว่างการ สอนแล้วก็อัปโหลดข้อมูลลงสู่ระบบออนไลน์นะครับผมก็จะมี รายละเอียดดังนี้นะครับผมก็ จับทุกระบบเลยนะครับผมเอามารวมที่เว็บไซต์ในระบบแอปพลิเคชันนะครับผมก็สรุปได้ระบบที่เราจะเอาลงให้สมาชิกบริการนะครับก็จะมี รายละเอียดดังนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้คือ ตัวอย่างนะครับผมทดสอบลงในระบบ โทรศัพท์แล้วนะครับก็จะมีทั้งระบบ Android และก็ iOS นะครับผมก็ตอนนี้ลงเป็นแอปพลิเคชันที่ฝังอยู่ในระบบ iOS เลยนะครับผมก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็จะโชว์หน้าจอแอปพลิเคชันที่เป็นไอคอนต่างๆระบบต่างๆแล้วก็สมาชิกสามารถกดใช้ผ่านไอคอนนี้ได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างแจ้งโอนเงินออนไลน์ตรวจสอบข้อมูลออนไลน์กู้ออนไลน์หรือว่าสอบทานหนี้ออนไลน์พวกนี้นะครับผม สมาชิกสามารถใช้ได้เลยนะครับผมซึ่งระบบนี้จะแตกต่างจากระบบในหน้าเว็บหลักนะครับผมในหน้าเว็บหลักคือจะเป็นกลุ่มรวมเป็นกลุ่มนะครับผมกลุ่มมีแค่ 3-4 กลุ่มนะครับผมก็จะขึ้นโชว์ต่างๆตรงนี้นะครับผม ต่อมาครับอันนี้คือ ทีนี้การโหลดแอปตรงนี้นะครับก็ทำเป็นวิดีโอสอนการโหลดแอปผ่าน ช่องทาง YouTube นะครับผมก็สามารถเข้าไปตรวจสอบดูได้ครับก็โหลดแอปยังไงโหลดเข้า iOS ยังไงโหลดเข้า Android ยังไงก็ทำเป็นอัดคลิปไว้สอนสมาชิกนะครับผมตรงนี้ ตัวที่ 4 ครับผม100%ของแต่ละฝ่ายในสหกรณ์นำเสนอนวัตกรรม ต่อคณะกรรมการดำเนินการประจำปีนะครับผมในฝ่ายของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับผมก็ นำเสนอนวัตกรรมตัวระบบแอปพลิเคชัน ทุกระบบนะครับลงในมือถือนะครับผมจะเป็นนวัตกรรมของฝ่ายนี้นะครับผมแล้วก็ ข้อมูลต่างๆของสมาชิกก็เอามาลงในแอปตัวนี้ครับผม ก็สรุปตามนี้ครับทีนี้ก็ตัวอย่างนะครับผมนวัตกรรมก็ที่ให้ดูล่าสุดเมื่อกี้นี้ครับผมก็เอามาลงตัวที่ 5 คือพัฒนาโปรแกรม หลัก 4 ระบบคือระบบ สมัครสมาชิกใหม่ระบบแต่งตั้งผู้รับผลประโยชน์แล้วก็ระบบสวัสดิการตรงนี้นะพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งในระบบสมัครสมาชิกออนไลน์ได้ปรับปรุง ข้อปรับปรุงใบสมัครใหม่ แล้วก็ระบบ แต่งตั้งผู้รับผลประโยชน์ ระบบ สวัสดิการก็อยู่ระหว่างการดำเนินการปรับฐานข้อมูลของระบบสวัสดิการใหม่นะครับผมแล้วก็ระบบผู้รับผลประโยชน์ก็ ลงในใบสมัคร อัพ ลงที่หน้าเว็บเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้ระบบที่ 6 ครับ การพัฒนาโปรแกรมเสริม งานระบบ กู้ออนไลน์นะครับผมตัวนี้ระบบเสริมกู้ออนไลน์ ก็ ในระบบหลักนะครับผมก็ พัฒนาเป็นเงินในปีนี้จะมีเงินกู้เพิ่มเข้ามา 2 ตัว คือระบบกู้ พลังงานแล้วก็กู้รวมหนี้นะครับผมก็ทำการเชื่อมต่อกับระบบออนไลน์ แล้วก็ระบบหลักเรียบร้อยแล้วครับผม ก็อันนี้ในระบบหลักนะครับก็จะมีช่อง เพิ่มเงินกู้ประเภทกู้พลังงาน ก็อันนี้เคสจริงเลยนะครับที่เพิ่งกู้ไปนะครับ แล้วก็การอัพข้อมูลเข้า แล้วก็ขึ้นโชว์ในหน้าเว็บนะครับผมทีนี้ต่อมา จำนวนครั้งของการจัดการแอป mobile เพื่อรองรับ 1 ระบบนะครับ ตัวนี้ ก็ จัดการในด้านฐานข้อมูลทั้งหมดทุกระบบนะครับ สามารถอันนี้ทาง ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศก็อัพข้อมูลขึ้นในระบบ ทุกวันนะครับผม ในวันทำการนะครับผมก็ตามจำนวนนี้ครับ ทีนี้หัวข้อที่ 7 ตัวชี้วัดที่ 7 ร้อยละร้อยของสมาชิกที่ได้รับการบริการผ่านการได้รับแจ้งข่าวสารผ่านระบบ LINE Bot ช่องทางอื่นๆนะครับผมตัวนี้ก็ ผ่านสื่อนำเสนอ ข่าวประชาสัมพันธ์ตัวนี้ถูกต้องครบถ้วนนะครับผมก็ผลิตสื่อ ต่างๆในแต่ละเดือนทุกเดือนนะครับผมก็รายละเอียดก็จะอยู่หน้าต่อมาครับผมสรุปผลการผลิตสื่อนะครับ ก็จะมีเดือนมกราผลิตไปกี่ ลงในเว็บไซต์ กี่ข่าว แล้วก็ไลน์กี่ข่าว Facebook กี่ข่าว กลุ่มต่างๆ แล้วก็ YouTube สรุปรวมนะครับ มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็สรุปรวม 6 เดือนตามยอดที่แซงตรงหน้าเว็บนะครับผม แล้วก็ทีนี้ ในเดือน พฤษภามิถุนายนนี้มีช่องทางใหม่คือช่องทาง YouTube ก็ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ 162 ราย ส่วนช่องทางไลน์บอทก็มีผู้ติดตามเพิ่มคือ 3,046 ราย แล้วก็ผู้ติดตาม Facebook 2,600 ครับผม แล้วก็เว็บไซต์สรุปเป็นเดือนสุดท้ายนะครับผมตามยอดนะครับ ทีนี้หัวข้อที่ 8 คือ ร้อยละร้อยของเจ้าหน้าที่ผ่านการ ประมวลผลโปรแกรมของสหกรณ์นะครับผมตัวนี้จะเป็น กิจกรรมประมวลผลนะครับผมก็ในเดือนแต่ละเดือนก็ ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับดำเนินการ ประมวลผล ระบบต่างๆ 13 ระบบ แล้วก็ อัดวิดีโอ ลง YouTube เพื่อสอนการใช้ของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับผม แล้วก็วิธีการต่างๆ วิธีโอนต่างๆนะครับผม ตามหนังสือนะครับผม ทีนี้ก็ รายละเอียดต่างๆก็ มีรายละเอียดดังนี้ครับผม ทีนี้ก็การอัดวิดีโอลงสอนการใช้ขั้นตอนต่างๆ ก็จะมีอยู่ตรง นี้นะครับ อันนี้ก็สอนการปรับสมุด อัตโนมัติว่าปรับยังไง แล้วก็ ส่วนเว็บไซต์ต่างๆ ก็นำเสนอ ตามระบบนะครับ อันนี้ระบบ โครงสร้างฐานข้อมูล อันนี้ระบบ LINE Bot นะครับผมก็ สุดท้ายครับผม จบการนำเสนอครับ ทีนี้ เสริมครับผมระบบ ที่จะพัฒนาต่อ ในระบบแอปพลิเคชันนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ ทำในฐานข้อมูลสหกรณ์นะครับผมก็จะเป็นแอปพลิเคชันตัวใหม่นะครับผมก็สืบเนื่องจากตัวเดิมยังพัฒนาต่อยอด แล้วก็มาพัฒนาต่อยอดตัวใหม่ เสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ อ๋อทีนี้ตัว ต่อมาครับผมระบบสำรวจความพึงพอใจของการมารับบริการของสมาชิกนะครับผมก็จะมี โปรแกรมที่ติดตั้งใหม่ แล้วก็ตัวประมวลผลนะครับ แล้วก็สรุปผลที่ สมาชิกมา พึงพอใจนะครับผมกดตัวพึงพอใจนะครับผม ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ